โรเบิร์ต แอนดรูว์ มิลลิแกน เกิดเมื่อวันที่ 22 มีนาคม พ.ศ. 1868 ในเมืองมอร์สัน รัฐอิลลินอยส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา และเขาเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม พ.ศ. 1953 ในเมืองซานมาริโน รัฐแคลิฟอร์เนีย เขาเป็นนักฟิสิกส์ชาวอเมริกัน และเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ในปี 1923 จากการศึกษาประจุไฟฟ้าพื้นฐานของอิเล็กตรอน และผลของโฟโตอิเล็กทริกในปี 1909
มิลลิแกนเริ่มทำการทดลองเพื่อหาค่าประจุไฟฟ้าของอนุภาคอิเล็กตรอนแต่ละตัว โดยเขาเริ่มจากการวัดเส้นทางการเคลื่อนที่ของหยดน้ำที่มีประจุในสนามไฟฟ้า ผลการทดลองบ่งบอกว่า ประจุของหยดน้ำมีจำนวนเป็นเท่าตัวของประจุไฟฟ้าพื้นฐาน แต่ความแม่นยำของการทดลองนี้ยังไม่มากพอ เขาจึงทำการทดลองใหม่ในปี 1910 โดยใช้น้ำมันแทนน้ำ เพราะน้ำระเหยได้เร็วเกินไป การทดลองหยดน้ำมันอันโด่งดังนี้ทำโดยการเปลี่ยนแรงดันไฟฟ้าระหว่างแผ่นโลหะสองแผ่นในขณะที่หยดน้ำมันตกลงมา จนกระทั่งหยดน้ำมันหยุดนิ่ง เมื่อหยดน้ำมันหยุดนิ่ง แรงโน้มถ่วงที่ดึงหยดน้ำมันลงจะเท่ากับแรงไฟฟ้าที่ผลักให้หยดน้ำมันลอยขึ้น ทำให้มิลลิแกนสามารถคำนวณหาปริมาณประจุไฟฟ้าของหยดน้ำมันได้
ค่ะสำหรับอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีเป็นเครื่องพ่นละอองไว้สำหรับพ่นละอองน้ำขนาดเล็กที่ตกไปในห้องทดลอง อันที่สองจะเป็นแผ่นโลหะสองชิ้นนะคะ จะสร้างสนามไฟฟ้าในแนวดิ่ง ซึ่งแผ่นที่หนึ่งจะเป็นมีประจุบวก แผ่นที่สองก็จะมีประจุลบ ช่วยในการควบคุมแรงที่กระทำต่อหยดน้ำมันค่ะสามกล้องจุลทรรศน์ใช้มองหยดน้ำมันขนาดเล็กที่แขวนลอยอยู่สี่แหล่งกำเนิดของรังสี X ใช้รังสี X ในการส่องทั่วไปในห้อง เพื่อทำให้อากาศแตกตัวเป็นไอออนและอิเล็กตรอนก็เกาะกับหยดน้ำมันทำให้หยดน้ำมันมีประจุไฟฟ้า การพ่นน้ำมันลอยในห้องทดลอง แล้วก็ทำให้ตกลงมาระหว่างแผ่นโลหะสองแผ่น แล้วก็ใช้รังสี X ในการดึงอิเล็กตรอนจากอะตอมของแก๊สในอากาศ แล้วก็ทำให้อิเล็กตรอนไปเกาะกับหยดน้ำมัน
โอเคค่ะ ซึ่งเราจะพบว่าในแต่ละหยดน้ำมันเนี่ยแต่ละตัวจะมีจำนวนอิเล็กตรอนเนี่ยที่มาเกาะติดไม่เท่ากัน บางตัวเนี่ยจะมีเกาะติดมากกว่าหนึ่งตัวแต่บางตัวจะมีเพียงแค่ตัวเดียวที่เกาะติดนะคะ ซึ่งหยดน้ำมันเนี่ยจะ หล่นมาตามแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ จากนั้นเราจะนำกระแสไฟฟ้าเข้าไปในแผ่นประจุลบและแผ่นประจุบวก แผ่นประจุลบเนี่ยจะมีอยู่ด้านล่าง มันก็เลยจะผลักจำนวนอิเล็กตรอนให้มาเกาะติดจนหยุดนิ่งค่ะแต่หาข้อสรุปได้ว่าแรงโน้มถ่วงของโลกจะเท่ากับแรงสนามไฟฟ้าค่ะ จากนั้นเราก็จะมาหาค่าประจุค่ะ
จากการทดลองของมิลลิแกนนะคะ จะพบว่าค่าประจุอิเล็กตรอนเนี่ยมีค่าเท่ากับ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 คูลอมบ์ค่ะ ซึ่งเป็นค่าประจุอิเล็กตรอนต่อ 1 อิเล็กตรอนนะคะ สรุปผลการทดลองนะคะ ปรากฏว่าค่าประจุอิเล็กตรอนเนี่ยมีค่าคงที่นะคะ ก็ไม่สามารถแบ่งแยกได้ค่ะ การทดลองนี้นะคะทำให้เราสามารถหาค่าประจุอิเล็กตรอนได้อย่างชัดเจนมากขึ้นค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากให้ทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับที่รับชมคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ